กราบนมัสการองค์หลวงตาค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ตุ๊กค่ะ
ตุ๊กโยมตุ๊กว่าไง
ก็ได้ฟังคลิปหลวงตาระยะหลังมากขึ้นนะคะ ก็เห็นว่ายังหลงสังขารอยู่บ่อยๆแล้วก็ มีความตอกย้ำความเป็นตัวตนนะคะหลวงตา อันนี้ขอหลวงตาเมตตาเพราะตอนนี้ รู้สึกว่ามันชัดมากที่ว่าตอกย้ำความเป็นตัวตนนะคะหลวงตา
ก็ถ้ารู้ทันแล้วก็อย่าไปเชื่อมันอย่าไปทำตามมันก็แค่นั้นแหละ เวลาในปัจจุบันขณะเนี่ยมันมีพฤติแห่งจิตหลวงปู่ดูลอตุโลท่านเทศน์ว่าพฤติแห่งจิตหรือจิตมันแสดงพฤติกรรมที่แสดงถึงความมีอัตตาตัวตนแสดงเป็นอัตตาตัวตน เนี่ยก็ เวลามันแสดงให้เรา ไปทำอะไรเพื่อให้เป็นอะไรให้ได้อะไรถึงอะไรให้บรรลุอะไรโดยกิเลสตัณหาเนี่ย มันจะมาคู่กันอัตตาตัวตนกิเลสตัณหาจะมาคู่กันเป็นแพ็กเกจ มันถ้ามีอัตตาตัวตนมันจะแสดงพฤติกรรมยังไงเป็นกิเลสตัณหากับอะไร ตอนนี้เราก็รู้เท่าทันแล้วอย่าไปทำตามมัน มันพอไม่ทำตามมันเนี่ยมันก็ค่อยๆน้อยลงไปน้อยลงไปเองเช่นว่า อย่างที่ยากที่สุดเนี่ยของหลวงตาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ก็คืออย่างอื่นก็ไม่ได้มีอิทธิพลเหนือจิตใจแล้วไอ้เรื่องฝึกจิตเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรมีอิทธิพลมากแล้วเราก็ไม่รู้ตอนแรกไม่รู้ว่ามันหลอกให้เรา ไปทำตามมันไอ้เรื่องฝึกจิตเนี่ย คือตั้งแต่ฝึกจิตตั้งแต่ตื่นนอนมาจนถึงเช้าจนถึงหลับเลยคือมันมีแต่ฝึกจิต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 มันเป็นฝึกอัตโนมัติไปเลยอ่ะ ฝึกจิตฝึกเนี่ย มันฝึกทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนฝึกจิตฝึกจิตเนี่ย ทั้งวันทั้งคืนเนี่ย จนก็ มา รู้ตัวทันมันว่าเอ้า นี่เราเชื่อมันปล่อยมันลาก แล้วพอจะเลิกมันกลับเลิกไม่ได้เอ้าที่แสดงว่าโอ้โหเราไปเชื่อมันมันลากเราต้องทุนลุทุกกลางให้เราฝึกจิตโดยมันเข้าใจว่า ต้องฝึกจิตตามมันและที่สุดเราก็จะบรรลุนิพพาน ฝึกจิตตามมันแล้วรู้นิพพานอ้าว นี่กว่าจะรู้ว่ามันทำไม่ได้อวิชชาตัณหาอุปาทานอยากได้นิพพานอยากได้นิพพานอยากได้นิพพานแต่ไม่ต้องอยากได้นิพพานซะก่อนนะมันก็ฟุ้งซ่านในโลกยึดถือในโลกตอนนี้ถ้าเราอยากนิพพานเราก็เลยไม่ห่วงใยอะไรก็จะนิพพานอย่างเดียว แต่สุดท้ายก็ต้องมาละความอยากได้นิพพานนั่นแหละ มันรู้เท่าทันรู้เท่าทันมันจะละหมายถึงว่าไม่ใช่ว่า รู้เท่าทันความอยากได้นิพพานคือมันจะสอนว่ามันจะอยากมันจะบอกให้เราฝึกจิตเพื่อเราจะได้นิพพานให้ฝึกจิตเพื่อเราจะได้นิพพานอ๋อ พอเราจะบอกให้มันเลิกมันไม่เลิกเลิกเดี๋ยวนี้มันไม่เลิกใช่ไหมโอ้โหพอไม่เลิกมันรู้ว่าโอ้โห เราโดนมันต้มมันถ้าเต็มตัวเลยเพราะว่าเราบอกให้มันเลิกมันไม่ยอมเลิก ตอนนี้ก็เลยเนี่ยทีแรกก็ยังเข้าใจผิดอีกไปหงุดหงิดมันให้มันเลิกแล้วมันไม่เลิกหงุดหงิดมันให้มันเลิกแล้วมันไม่เลิก แต่ตอนหลังก็เนี่ยก็ เหนือกว่านั้นขึ้นไปก็คืออ๋อ ไม่อยากจะให้ฝึกจิตก็ฝึกจิตไปแต่เราไม่ทำตามมัน คือพอรู้สึกตัวไม่ทันลืมตามันก็ฝึกจิตแล้ว มันมีการดูจิตเช็คจิตตรวจสอบจิตอันไหนเป็นธรรมอันไหนเป็นกิเลสตัณหาอันไหนเป็นมีกิเลสตัณหาไม่มีอวิชชาตัณหาอุปทานไม่มันฝึกทั้งวันนะดูทั้งวันเช็คตรวจสอบทั้งวันก็คือยังไม่ทันจะลืมตามันเริ่มฝึกตั้งแต่เช้าเลย ตอนหลังก็เลยตอนแรกๆก็รู้ต้นทันมันหลงไปทำตามมันพอขั้นที่สองก็ไปหงุดหงิดมันพอรู้ต้นทันว่ามันหลอกเราเพราะว่าเราปล่อยมันเลิกมันไม่ยอมเลิก พอ ขั้นที่สองนี่ก็คือไปหงุดหงิดมันขั้นที่สามนี่ก็คือเอาอยากเป็นก็เป็นไป แล้วก็เลิกไม่ไปทำตามมันคือไม่ไปทำตามมันแล้วไม่ไปหงุดหงิดมัน คือมันอยากจะฝึกก็ฝึกไปแต่เราไม่ฝึก เหมือนคล้ายๆว่า ใจที่ไปรู้มันน่ะแยกเป็นอิสระจากอธิการฝึกจิต แต่ก็ไม่ได้ไปทำให้มันไม่ฝึกจิต ไม่ใช่เช็คจะตรวจสอบจากอยากปรุงอะไรเรื่องจิตเรื่องธรรมเรื่องนิพพานก็ให้ปรุงไปเลยแต่ไม่มีตัวตนของเราไปทำตามมันไม่มีตัวตนของเราไปกระทำตามมันขั้นที่สองไม่มีตัวตนของเราไปหงุดหงิดมัน ไม่พยายามให้มันฝึกจิต คือไปอยากให้มันหายไปไม่มีตัวตนเราไปอยากให้มันหายไปเนี่ยแต่ตอนแรกเนี่ยเราไปทำตามมันด้วยความอยาก พอขั้นตอนที่สองเนี่ยเรามีตัวตนเข้าไปอยากให้มัน ไม่ฝึกจิต นะพอขั้นตอนที่สามเนี่ย มันไม่มีตัวตนแล้วมันก็อยากฝึกก็ฝึกไปแต่ไม่มีตัวตนของผู้ไปฝึกตามมันแล้วไม่มีตัวตนของผู้ไปหงุดหงิดมัน ก็สบายใจไป สบายใจไปการฝึกจิตก็ค่อยๆหมดไอ้เช็คตรวจสอบพยายามทำอะไรเป็นอะไรก็ค่อยๆหมดกำลังหมดอำนาจไป สุดท้ายก็ไม่มีอะไรใจก็สงบร่มเย็นดี เนี่ยมันก็ต้องรู้เท่าทันไอ้ทับความเป็นอัตตาตัวตนเนี่ยมันไม่ขึ้นมาโดดๆหรอกมันต้องมีอวิชชา ตัณหาอุปทานความยึดมั่นถือว่าอัตตาตัวมันต้องมีตัณหาอุปทานมันจะต้องประกอบกัน มันมีพอมีตัวตนขึ้นมามันมีตัวตนขึ้นมาเพื่ออะไรอ่ะ มันจะต้องมีเพื่ออะไร มันจะแสดงพฤติแห่งจิตขึ้นมาแล้วก็รู้เท่าทันไม่ไปมีตัวตนไปทำตามมันแล้วก็ไม่มีตัวตนไปบีบบังคับมัน คือให้มันไม่ทำ ไม่คิดไม่พูดไม่ปรุงแต่งตามนั้น แล้วก็สามไม่หนีมัน ไม่หนีมันหนีมันคือไปอยู่กับความรู้สึกโปร่งโล่งเบาสบายทำครัวทำสวน ทำกิจการงานอะไรไปไม่ทำไม่สนใจดูจิตไม่สนใจเช็คไม่สนใจตรวจสอบไม่สนใจรับรู้อะไร ทำเป็นทำงานอะไรไปวันๆหนึ่งอันนี้เสียหายไปเลยย่อยยับไปเลย ก็มีสามกรณีที่หลวงตาสังเกตมันไม่เกินกว่าสามกรณีไปได้คือ พอมันมีพฤติกรรมที่แสดงเป็นอวิชชาตัณหาอุปทาน มันก็ไปทำมีตัวตนหลงไปทำตามมัน สองพอไปเห็นมันเข้ารู้ตัวทันมันเข้าก็มีตัวตนไปอยากให้มันเนี่ย ไม่หลง ไปตามมัน ไม่พอใจมันหงุดหงิดมันรำคาญมัน ไปกดข่มบังคับแทรกแซงดิ้นรนผลักไส นี่กรณีที่สองก็มีตัวตน ก็เป็นอวิชชาตัณหาอุปทานกรณีที่สาม กลัวมัน เบื่อมันไม่อยากรับรู้มัน แล้วเข้าใจผิดบางครั้งก็เข้าใจผิดว่าถ้าไม่รับรู้มันได้แล้วก็ มันก็ถ้าไม่มีการฝึกจิตก็จะนิพพานแล้วก็ทำเป็นส่งจิตไว้ข้างนอกไม่ให้เข้าไปข้างใน อยู่กับการทำงานในประจำวันไม่ให้รับรู้เรื่องอะไรภายในใจเลยเลยไม่รู้เรื่องความจริงเลยว่าทุกสมุทัย นิโรธมรรคไม่รับรู้เลยคือการที่เราไปทำตามมันด้วยอวิชชาตัณหาอุปทานนะคือมันเป็นทุกข์เป็นสมุทัยเป็นสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แล้วผลมันเป็นทุกข์ ก็ไม่เลยไม่รู้ทุกข์สมุทัยเมื่อไม่รู้ต้นทานทุกข์สมุทัยความทุกข์พฤติแห่งจิตที่หลงไปทำมีตัวตนหลงไปมีความอยากไม่อยาก ตาม ไปมีตัวตนที่มีความอยากไม่อยากขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็นสมุทัยและทุกข์เมื่อรู้ต้นทานความอยากแล้วไม่อยากก็ละความอยากไม่อยากความหงุดหงิดรำคาญจะได้ คือสามกรณีคือมีตัวตนหลงไปก็ตามมันสองมีตัวตนที่ไปหงุดหงิดมันสามมีตัวตนที่หนีมันไปอยู่กับโปร่งโล่งเบาสบายอยู่กับการทำงานในปัจจุบันไม่รับรู้มัน อันนี้หนีสามกรณีนี้คือหลงหมด ก็รู้เท่าทันแล้วก็หลุดออกจากสามกรณีแล้วก็รับรู้ตามความเป็นจริง โดยที่ไม่มีตัวตนไปรับรู้ รับรู้ตามความเป็นจริงไม่มีตัวตนไปรับรู้ใจมันก็สงบเย็น สังขารก็เกิดดับอย่างเก้อเก้อไม่มีใครแปลอะไรกับมัน เข้าใจไหมที่ทางเดิน
ค่ะช่วงนี้เป็นหมดเลยค่ะ เป็นหมดทั้ง
ทั้งสามอย่างเลยโอ้โหสามอย่างเลยเป็นหมดสามอย่างเลยสามหน้าเลย
สามอย่าง เป็นหมดค่ะหลวงตา
สามอย่างเลยโอ้โห
เพราะตอนนู้นที่มาเราที่หลวงตาเคยบอกว่าเหมือนกับพอเจอทุกข์แล้วก็จะแอบไปหลบ อยู่ในช่องว่างอันนี้เพิ่งมาเข้าใจตอนที่มาฟังคลิปหลวงตาบ่อยๆแล้วก็สังเกตนะคะ เป็นอย่างที่หลวงตา เมตตาบอกไว้ก็คือเป็นอย่างนั้นจริงๆอะค่ะตรงนี้ก็เลยเป็นทั้งสามอย่างเลย
เอาก็เป็นไรล่ะก็ไม่มีตัวตนหัวไปเป็นทั้งสามอย่าง ไอ้พฤติหรือกิริยาอะไรมันไม่อยู่แต่ไม่มีตัวตนไปทั้งสามอย่างนั้นไม่มีตัวตนไปร่วมทั้งสามอย่างนั้นรู้ตัวทัน ความไม่มีตัวตนไปร่วมสามอย่างนั้นเป็นยังไงคือ ไม่มีตัวตนไปมีความอยากหรือไม่อยากไปหงุดหงิดรำคาญ ไม่พอใจหรือพอใจกับทั้งสามอย่างนั้น เห็นทั้งสามอย่างนั้นเห็นพฤติทั้งสามอย่างนั้นพฤติแห่งจิตทั้งสามอย่างนั้น แต่ไม่มีตัวตนผู้เข้าไปพอใจ ไม่พอใจทั้งสามอย่างนั้น เข้าใจไหม
ค่ะ
เพราะว่ามันจะพ้นทุกข์นิพพานได้คือสิ้นความพอใจและความไม่พอใจใดๆในโลก ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ใน มหาสติปัฏฐานสูตรบัดนี้ตถาคตสิ้นแล้วซึ่งความพอใจและความไม่พอใจใดๆในโลก ไม่ใช่ว่าพฤติกรรมแบบนั้นน่ะมันหมดสิ้นไปหายไป แต่สิ้นตัวตนผู้ไปพอใจมันหรือไม่พอใจมัน ไม่พอใจพอใจพฤติกรรมอย่างนั้นคือหลงไปทำตามมันด้วยความพอใจแล้วก็ไม่พอใจไม่พอใจมันก็มีกฎข่มบังคับกับกรณีสามหนีเรียกว่าไม่พอใจ ถ้าหลงไปทำตามมันก็คือพอใจ แล้วก็หงุดหงิดมันหนีมันก็ไม่พอใจอยากให้มันหายไป ถ้ารู้เท่าทันไปแล้วก็ไม่มีตัวตนผู้พอใจไม่มีตัวตนผู้ไม่พอใจ พฤติกรรมยังไงก็เป็นสังขารที่เกิดดับอย่างเก้อเก้อ ใจก็เป็นใจสังขารก็เป็นสังขารมันไม่เกี่ยวข้องกับใจก็สงบร่มเย็นไปสังขารเมื่อเกิดดับอย่างเกิดใจก็สงบร่มเย็นไป เป็นนัตถิสันติพลังสุขขังสุขใดแล้วจะเหนือกว่าใจที่สงบจาก เป็นใจที่สงบเพราะไม่อาจปรุงแต่งได้เป็นไม่มี มันต้องเข้าใจให้ตรงกันก่อนตรงนี้ต้องชัดเจนว่า ไอ้สังขารมันมีอยู่นะวิสังขารเนี่ยหรือใจก็มีอยู่แต่ไม่มีผู้เข้าไปติดจมอยู่ในความพอใจหรือความไม่พอใจจริงๆ เพราะว่าสิ้นแล้วซึ่งความพอใจและความไม่พอใจคือไม่มีตัวตนไปพอใจและไม่มีตัวตนไปไม่พอใจ
ตรงนี้ค่ะที่ยังไม่รู้เท่าทันค่ะหลวงตาคือเข้าใจแล้วว่ามันเป็นสังขารเวลาที่เกิดขึ้นน่ะอ๋อเห็นก็เห็นทันว่าอ๋อนี่เป็นสังขารแต่ตอนที่มันจะเข้าที่มันเข้าไปเป็นพอใจกับไม่พอใจอันนี้ยังไม่ค่อยทันนะคะ
คือเราไปเป็นมันจะแล้วมันก็เลยไม่เห็นเนี่ย คือเราไปเป็น แม่ชีมีความอยากอยู่ตลอด คืออยากให้มันน่ะไม่มีสามกรณีนี้ พอมันมีอย่างนี้ซะแล้วมันก็จะไม่เห็น เพราะเราเข้าไปเป็นมันซะแล้วไงเราก็ไม่เห็นถ้าเปรียบเทียบเหมือนอย่างเงี้ย เหมือนกับว่า เราเข้ามาในศาลาเนี่ย พอเราเข้ามาข้างในซะแล้วเนี่ยในศาลาเนี่ย ท่านเห็นไหมว่าศาลาเนี่ยไอ้โครงร่างมันเป็นยังไง ภายนอกอ่ะเห็นไหม ท่านไม่สามารถเห็นภายนอกโครงร่างของภายนอกศาลาว่ารูปร่างเป็นยังไงเพราะถ้าเข้ามาอยู่ข้างในซะแล้วดังนั้นถ้าเราเข้าไปเป็นเนี่ยเข้าไปอยู่ในมันซะแล้วเราจะไม่เห็นมันเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ชีมันมีความอยากอะอยากไม่ให้มันมีสามกรณีนี้ อยากไม่ให้ตัวเราเป็นทุกข์อยากให้ตัวเราพ้นจากทุกข์ อยากให้ตัวเราพ้นจากทุกข์ แล้วก็มันมีการกดข่มบังคับแล้วก็หนีไกลๆ หนีความจริง ในใจตน หนีความจริงในใจตนคือ ใต้หลวงตาพูดหมดเปลือกกว่านี้มันก็คือมากกว่านี้ ไอ้ที่พูดนี่คือบางส่วนบางเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงครึ่ง ถ้าจะพูดจริงๆในใจอ่ะ เยอะ นี่มันพูดไม่หมดหรอกแต่ละคนเนี่ยเราพูดไม่หมด หมดแล้วมันเยอะ ที่หลวงปู่ว่าน เขมปโตแม่โกจาหลวงตาท่านบอกว่าหลวงตาเอ้ยไม่มีใครยอมรับความจริงได้หรอก อย่าไปพูดความจริงหมด ไม่มีใครจะยอมรับความจริงได้อันเนี้ยที่พูดเนี่ยคือ 10% 20% ที่ไปพูดอีก 80% 90% ที่อยู่ในใจ ถึงบอกว่ามันเยอะ แต่ถ้ามีอะไรอยู่ในใจมันพ้นทุกข์ไม่ได้ มีอยู่เปอร์เซ็นต์เดียวก็ไม่พ้นทุกข์เพราะมันมีเรื่องในใจอยู่ ถ้าเอาเรื่องมาไว้มีเรื่องอะไรมาไว้ในใจไม่พ้นทุกข์มีคนมีอดีตมีเรื่องอะไรต่างๆไว้ในใจ เปอร์เซ็นต์เดียวก็ไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ มันต้องไม่มีเลย ไม่มีเรื่องอะไรที่มาค้างคาไว้ในใจเพราะธรรมชาติเดิมแท้มันเอาอะไรมาค้างคาไว้ไม่ได้แต่เราอะ คิดปรุงแต่งคิดมั่นถือมั่นโดยเอาวิชาว่ามันค้างได้ มีอยู่แค่ 0.00001% ก็ยังไม่ได้ คือไม่มีก็คือไม่มี ถ้ามีก็เห็นว่าเป็นสังขารปรุงแต่งหมด มันจะพ้นจากเรื่องราวที่อยู่ในใจได้ ทั้งหมดเนี่ย มันต้องปล่อยให้อดีตเป็นอดีต อดีตเป็นธรรมเอา อนาคตเป็นธรรมเอา จมอยู่กับอดีตไม่ปล่อยวางเป็นธรรมเอาจมเป็นเมาเหมือนคนเมาเหล้าเมายาเสพติดกังวล เพ้อฝันอยู่กับอนาคต ก็ จม เป็นธรรมเมาเหมือนคนเมาเหล้าเมายาเสพติด ธรรมะธัมโมมีแต่รู้ปัจจุบัน รู้ปัจจุบันไม่ติดไม่ยึด นั่นแหละคือนิพพานเป็นธรรมะธัมโมมีแต่ รู้ปัจจุบันไม่ติดไม่ยึดในปัจจุบันถึงจะเป็นธรรมเป็นธรรมะธัมโมเป็นนิพพาน นิพพานคือรู้ปัจจุบันไม่ติดไม่ยึด นั่นแหละคือนิพพาน หรือว่าหลวงตาเคยถามหลวงปู่ทาจารุธโมแม่อาจารย์หลวงตาว่า ให้อธิบายความหมายระหว่างสมมุติกับวิมุตติท่านว่าโอ้ยมันง่ายนิดเดียว สมมุติคือรู้แล้วก็ติดก็เป็นสมมุติเรื่อยไป รู้แล้วไม่ติดไม่ยึด นั่นแหละวิมุตติรู้แล้วติดเป็นสมมุติรู้แล้วไม่ติดเป็นวิมุตติวิมุตติหรือนิพพานก็คือ รับรู้ต่างตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกปัจจุบัน รับรู้ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทุกปัจจุบันแต่ไม่มีผู้ติดผู้ยึดไม่มีตัวตนของผู้ติดผู้ยึดอันนั้นแหละวิมุตติหรือนิพพานแต่ถ้ารู้แล้วมีตัวตนของผู้ติดผู้ยึดอันนั้นแหละเป็นทุกข์เป็นสมมุติเรื่อยไป อันถ้าเราเอาอดีตมาจมฝังใจ กังวลไปกับอนาคต ชีวิตจะอยู่ยังไงจะเป็นยังไง มันก็เป็นธรรมเมา มัน ยอมรับความจริงในปัจจุบัน รับรู้ในปัจจุบัน มันจะตายตอนไหนก็ตอนนั้นเนี่ยแต่มันไม่ติดไม่ยึดในปัจจุบัน เมื่อสละโลกแล้วเป็นนักบวชแล้ว ผู้บวชแล้วเรียกว่าเป็นผู้สละโลกแล้ว ไม่ยินดีไม่อะไรใดๆในโลก ที่จะนิพพานได้นู่นเนี่ยแผ่นที่ติดไว้ตรงข้าง ที่พักของญาติโยมอยู่ตรงแผ่นสีน้ำตาลนะที่หลวงปู่ พรหมาจักโก เนี่ย ที่ว่า ผู้จะปรารถนานิพพานต้องสิ้นอะไรในโลกเป็นผู้เสียสละโลกถึงจะนิพพาน ต้องไม่เอาเรื่องโลกโลกมาไว้ในใจต่อไป เป็นผู้ที่สละแล้วสิ้นอะไรใดๆในโลกเป็นอนาลโยหรือขีณาลโยเนี่ย ผู้สิ้น อะไรใดๆในโลกเพราะว่าเป็นผู้บวชแล้วสละโลกแล้วถึงจะนิพพาน โยมแม่ชี บวชแล้วแต่ใจไม่สิ้นอะไรโลก ยังจมอยู่กับอดีต กังวลไปในอนาคตจิตใจไม่อยู่กับปัจจุบัน ต้องเป็นผู้ที่สิ้นอะไรโลกเป็นผู้สละโลก สละออกมาบวชแล้ว เป็นผู้ที่ตายจากโลกแล้ว ไม่คืนโลกอีกต่อไป เพราะตายแล้วคนที่คืนโลกไม่มีแล้ว ผู้เป็นผู้ที่ตายจากโลกแล้ว ผู้ที่สิ้นอะไรโลกแล้วเป็นอนาลโยเนี่ยในธรรมจักรวัฏสูตรอนาลโยหรือขีณาลโยพระอรหันต์ขีณาสพ ผู้สิ้นอะไร โลก หรือผู้ที่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าสิ้นแล้วบัดนี้ตถาคตสิ้นแล้วถึงความพอใจและความไม่พอใจใดๆในโลก คือมีตัวตนที่หลงไปกับความพอใจมีตัวตนที่หลงไปกับความไม่พอใจ หมดสิ้นไปแล้วเหลือแต่กิริยาอาการของความพอใจความไม่พอใจแต่ตัวตนที่หลงไปกับความพอใจความไม่พอใจไม่มีแล้วทุกอย่าง สังขารเป็นสังขาร ใจเป็นใจเป็นอิสระต่อกันไม่ใช่ว่าไปแยกไว้คนละกองนะ คือสังขารเนี่ยมันเกิดดับอยู่ในวิสังขารที่เป็นอิสระกันเหมือนกับ สังขารเป็นฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่า ส่วนใจที่ไม่เกิดไม่ดับ ที่มันไม่อาจสังขารได้เหมือนท้องฟ้าที่ว่างเปล่า มัน ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่ามันก็เกิดอยู่ในท้องฟ้าแต่มันไม่เป็นอิสระจากท้องฟ้าโดยสิ้นเชิงคือท้องฟ้าก็เป็นอิสระจากฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าเป็นอิสระจากสังขารโดยสิ้นเชิงฟ้าจะแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าคือมีสังขารในใจมากมายเพียงใดไม่เคยไหม้ท้องฟ้าให้เป็นทุกข์ได้ ท้องฟ้าก็ไม่เคยเป็นทุกข์กับฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าว่าเจ้าอย่าผ่าเสียงดังนัก เจ้าอย่าผ่าบ่อยนักฟ้าก็ไม่เคยเป็นทุกข์ไม่เคยหงุดหงิดรำคาญดิ้นรนผลักไส อาการของฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่า ต่างคนต่างทำหน้าที่ของเขาไปโดยสมบูรณ์และถูกต้องตามธรรมชาติตามธรรมคือตามคุณสมบัติของเขาอย่างนั้นเองตามเหตุปัจจัยเรียกว่าตามเหตุปัจจัย เยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัจโยนิโรโทจะเอวังวาทีจะมหาสมโน ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งมวลทั้งสังขารและวิสังขารมันเกิดแต่เหตุ แต่ธรรมที่ วิสังขารเนี่ยมันพ้นจากเหตุหมดแล้ว มันทำเฉพาะสังขารเนี่ยเกิดแต่เหตุ เมื่อเหตุยังเกิดอยู่ผลยังเกิดอยู่ เมื่อเหตุไม่มีแล้วผลก็ไม่มีเมื่อเหตุเกิดผลก็เกิดเมื่อเหตุดับผลก็ดับหรือเมื่อเหตุนี้มีผลย่อมมีถ้าเหตุนี้ไม่มีผลเมื่อเหตุไม่มีแล้วผลก็ย่อมไม่มี มันมีใช้เฉพาะกับสังขารธรรมแต่วิสังขารธรรมมันพ้นสังขารแล้วไม่มีมันพ้นจากเหตุแล้วเป็นอสังขตธาตุอสังขตธรรมคือเป็นธรรมที่พ้นจากเหตุทั้งมวล ไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยได้เหตุผลใดๆทั้งหมดกับไม่ว่าขึ้นอยู่กับ เทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคคุมนุโคตัมมีอิทธิฤทธิ์อะไรเสกเป่าให้เป็นไม่ได้วิสังขารเท่านั้นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรเกิดดับไม่ปรากฏรูปลักษณ์ไม่ปรากฏอะไรเลยไม่มีใครอาจสร้างขึ้นหรือทำลายได้ ไม่ว่าจะมีอิทธิฤทธิ์ปานใดไม่ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยโดยธรรมชาติบุคคลหรือเทพเทวดาหรือผู้มีอิทธิฤทธิ์ปานใด จะทำได้เพียงแค่สังขารฝ่ายธรรมชาติฝ่ายสังขารแต่วิสังขารไม่มีใครปรุงให้มันเป็นได้เป็นธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติที่เป็นเช่นนั้นเองเขาเป็นเช่นนั้นเอง เป็นเช่นนั้นตั้งแต่กำเนิด ตลอดกาลไม่มี การเกิดดับไม่มีการเกิดขึ้นใหม่แต่เป็นเช่นนั้นมาตั้งแต่ต้น แล้วก็เป็นเช่นนั้นตลอดกาล คือวิสังขารหรืออสังขตธาตุอสังขตธรรมนิพพานธาตุสุญญตาธาตุธรรมธาตุ ชื่อเดียวกันหมด ต้อง เป็นใจต้องเข้าถึงใจ ที่บริสุทธิ์เป็นธรรมชาติที่ไม่อาจสังขารได้ที่ไม่ปรากฏอะไรจึงจะพ้นความทุกข์จากสังขารทั้งมวล แต่ถ้ายังเป็นแค่ตัวตนยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนไว้ไม่อาจเข้าถึงธรรมชาติเดิมแท้ได้ ที่เป็นธรรมชาติที่เรียกว่าใจบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์หรือธาตุรู้บริสุทธิ์หรือนิพพานธาตุสุญญตาธาตุ เป็นธรรมชาติที่ไม่อาจสังขารได้ ไม่มีอะไรปรากฏถึงจะพ้นจากทุกข์ได้ สังขารก็ปรากฏไป แต่ใจไม่ปรากฏ เมื่อมาบวชแล้ว ตัดใจมาบวชแล้ว บวชมาก็ตั้งหลายพรรษาแล้ว ต้องสละโลกแล้ว ไม่คิดหวนคืนโลกแล้วไม่อะไรโลก อดีตเป็นธรรมเมา อนาคตเป็นธรรมเมาอย่าหลงอดีตอย่าหลงอนาคต อย่าหลงปัจจุบันด้วยความยึดมั่นถือมั่น รับรู้ทุกอย่าง ในปัจจุบันขณะไม่ติดไม่ยึดทุกอย่างนั่นแหละคือนิพพาน หลวงปู่เนตรจิรปุญโญ ฉายาท่านตั้งแต่ถามตั้งหลายครั้งใช่ไหมจิรปุญโญหลวงปู่เนตรจิรปุญโญที่จังหวัดกระบี่ที่เป็นลูกศิษย์อาวุโสหลวงปู่เทศที่รังสีวัดที่บางเป้ง ท่าน เจอลูกตากับลูกศิษย์ท่านบอกว่าเนี่ย รับรู้ทุกอย่างไม่ติดไม่ยึดทุกอย่างนะนิพพานนิพพานคือรับรู้ทุกอย่างไม่ติดไม่ยึดทุกอย่างไม่ติดไม่ยึดทุกอย่างเดียวทุกปัจจุบันนั่นแหละคือนิพพาน นะไม่หลงอดีตไม่หลงอนาคตไม่หลงปัจจุบันหลงยึดมั่นถือมั่นในปัจจุบันนะ มาบวชแล้วต้องเป็นผู้ที่สิ้นอาลัยโลกเป็นอนาลโยหรือขีณาลโยเป็นพระอรหันต์ขีณาสพผู้สิ้นอาลัย เอาพระพุทธเจ้าพระธรรมอริยสงฆ์พระแม่ครูอาจารย์เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจ พระองค์ไม่ได้ทอดทิ้งหรอกขอเราเดินอยู่ในทางของศีลสมาธิปัญญาเดินในทางแห่งอริยมรรคอริยผลอย่าออกนอกเส้นทาง อย่าปล่อยให้ใจส่งออกนอกเส้นทางไปหาโลก ไปหาอดีตอนาคต ปัจจุบันให้มันอยู่ในเส้นทาง ปัจจุบันขณะรู้ทันปัจจุบันขณะที่หลงส่งจิตออกนอกแต่ความจิตมั่นถือมั่น ทั้งภายนอกและภายใน ใจมันก็สงบเย็นเป็นโดยธรรมชาติของเขาเอง นิพพาน ก็คือความพ้นทุกข์หรือสงบเย็น ผู้มีสติ สมบูรณ์บริบูรณ์ พุทธะผู้มีสติสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่หลงโลก ไม่หลงยึดธรรมไม่หลงยึดนิพพาน
กราบขอบพระคุณหลวงตาค่ะขอเริ่มต้นใหม่ค่ะ
จ้ะสาธุ